ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผมเจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย 100% เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเจน้ำการค้านะครับหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมอย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาไขข้อข้องใจนะผมว่า Icon event เนี่ย มันสามารถซื้อขายหรือ Exchange ได้หรือเปล่านะครับผม ไปเนี่ยอ่ะแต้มผมยังไม่พอนะ เนี่ยดูผมมีแค่เท่าไหร่ตอนนี้180 แต้มนะผมมันต้องใช้300นะเดี๋ยวผมแลกให้ดูเลยวันนี้111เนี่ยจะได้ไขข้อข้องใจไปเลยว่ามันเอาไป Exchange ไปขายได้หรือเปล่านะครับไอ้ขายอะขายไม่ได้อยู่แล้วชัวร์เพราะว่ามันปรับเป็นห้ามขายแล้วเนาะแต่ Exchange เนี่ยแหละเดี๋ยวจะมาตอบ มาทำให้ดูเลยครับมัน Exchange ได้หรือเปล่านะครับผมไอ้ตรงที่มันเขียนว่าแลกไม่ได้เนี่ยมันหมายความว่าไงกันแน่นะครับ เดี๋ยวขอเล่นไอ้ skill เกมกับแมตช์ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไอ้ ไปแลกนะครับในร้านค้าไปแลกเป็นแต้ม ก็น่าจะขาดประมาณ100เดี๋ยวแลกเลยเดี๋ยวแลกในร้านค้าไว้เลยแล้วกัน แต้มนะครับ อันเนี้ย โทเค็นไอคอนเนี่ยเดี๋ยวผมแลกไว้ก่อน แลกเท่าไหร่100มันน่าจะแลกได้สุดที่100อ่ะใช่ ก็เดี๋ยวแลกไว้ก่อนเลยแล้วกัน โอเคมันเหมือนจะขาด2ป่ะเดี๋ยวแลกไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้แต้มผมก็จะมีเป็น290นะผมแต้มขาดอีก10แต้มเดี๋ยวเล่นตรงนี้ได้มา12ก็พอดีนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอามาแลกให้ดูเลย อันนี้ ตอนนี้มันยังขึ้นว่าไม่สามารถแลกได้อยู่ดีนะเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเล่นก่อน เดี๋ยวข้ามไปตอนใกล้จบเลยแล้วกันอันนี้ใกล้จบแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะให้มันจบก่อนนะครับผม น่าจะใกล้จบแล้วแหละ โอเคจบแล้วนะครับผม เดี๋ยวรับแต้มแล้วก็ไปแลก111เลยแล้วกันเดี๋ยวดูก่อนแลกตัวอะไรดีนะ แล้วเดี๋ยวก็จะพาไปดูตรง Exchange ก็ซื้อขายนะครับ ซื้อขายอ่ะมันไม่ได้อยู่แล้วมันปรับเป็นซื้อขายไม่ได้แล้วมันขึ้นเป็นวงกลมแดงๆแล้วอ่ะ แต่ Exchange เนี่ยผมก็ข้องใจเหมือนกันมันจะ Exchange ได้หรือเปล่าทั้งที่มันเขียนว่าแลกไม่ได้นะอันนี้แต้มผม300แล้วนะเห็นไหม มาลองกดดูดิยังขึ้นว่าแลกไม่ได้อยู่ป่ะก็ได้นะก็ขึ้นอยู่ดีไม่สามารถแลกได้เห็นไหม แต่ข้างล่างนี้ก็จะเขียน 0/1 ด้วยนะจริงๆมันควรจะเป็น 1/1 ถูกป่ะ แต่มันเป็น 0/1 นะครับ เห็นไหม ทุกตัวเลยเนาะขึ้นว่าแลกไม่ได้อยู่ดี เนี่ยขึ้นว่าไม่สามารถแลกได้เห็นปะ เหมือนกันเนาะ ทีนี้ลองรีเกมดีกว่าลองเข้ามาใหม่ที่มันจะเป็นยังไงนะครับ
EA
ไม่ตัดด้วยคลิป
Sports. It's in the game.
ดูไปพร้อมๆกันเลยพวกผมรีเกมจริงๆนะครับ เผื่อใครไม่เชื่อว่าผมรีเกมจริงหรือเปล่าเนี่ยทำให้ดูสดๆ โอเคเข้าได้แล้ว ก็ไปดูดิมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะก็คือขึ้นว่าอะไร ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ แล้วก็ 0/1 นะถูกป่ะ ดูดิยังเป็นเหมือนเดิมไหมนะ ก็เหมือนเดิมนะครับทุกตัวไหมเนี่ย ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นเห็นนะ คือมันเหมือนบั๊กอ่ะ มันขึ้นเป็น 0/1 แล้วก็ขึ้นว่าไม่สามารถแลกได้เหมือนเดิมนะครับเห็นปะ แล้วถ้าผมจะกดแลกอ่ะผมกดแลกได้ไหมเดี๋ยวผมแลกตัวอะไรดีอะ คีนดีป่าวะ หรือพุทกัสดีวะอยากเล่นพุทกัสอ่ะ เดี๋ยวแลกพุทกัสเลยแล้วกันแลกอ่ะน่าจะแลกได้แหละลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวแลกพุทกัสเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เห็นไหมผมแลกได้แต้มผมพอผมก็แลกได้เห็นป่ะครับ แลกเลย CF มาดริด โอเคพุทกัสนะครับ สวยงาม ผมต้องแลก111 3ตัวแล้วแหละแบบนี้ถูกป่ะผมคงแลก112ไม่ได้แล้วอันนี้ดีหลักด้วยนะเนี่ยดูดิซื้อขายได้เปล่า อยู่ไหนวะ เอาหายเดี๋ยวหาแป๊บ อันนี้นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่เห็นนะ ซื้อขายไม่ได้เนาะชัดเจนนะครับผมทำให้ดูแล้วนะแลกให้ดูเลยนะโคตรลงทุนนะครับผม ดูดิ exchange ได้ไหมทีนี้ ผมว่า exchange ได้ยังไงก็ exchange ได้112เห็นไหม exchange ได้พุทกัส ทางนั้นที่เขียนว่าแลกเปลี่ยนไม่ได้แต่ exchange ได้เห็นไหมครับ นี่ผมทำให้ดูขนาดนี้แล้วน่าจะเคลียร์นะไอ้ประเด็นนี้นะครับผมไหนลองกลับมาดูตรงพุสกัสนี้มันเป็นยังไงนะครับอันนี้มันขึ้นเป็น 1/1 แล้วแล้วก็ยังเขียนว่าไม่สามารถแลกได้อยู่ดีนะ คือแม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สรุปแล้วนะแต้มพอนะครับมันจะสามารถแลกได้อย่างที่ผมทำให้ดูถูกป่ะ แล้วก็สามารถเอาตัวพุสกัสเนี่ยที่ผมแลกมาไป exchange มา112ได้นะผมสรุปแล้วก็ถามว่าไปซื้อขายได้ไหมไม่ได้อันเนี้ยไม่ได้นะครับนี่มันเป็นอย่างนี้แล้วมันซื้อขายไม่ได้ แต่ใครที่แลกตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะตั้งแต่ก่อนที่มันจะปรับเป็นแบบเนี้ย ตอนนั้นอ่ะสามารถซื้อขายได้นะเว้ย ใครที่แลกไปก่อนหน้านี้แล้วขายไปแล้วเนี่ยก็โชคดีไป แต่ว่าถ้าแลกหลังจากวันนี้นะครับหรือหลังจากที่ผมทำให้ดูเนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถซื้อขายได้แล้วแหละเนี่ยเพราะว่ามันแก้เป็นซื้อขายไม่ได้แล้วเนี่ยทุกตัวเลยนะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เห็นไหมครับ112ก็เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวรู้112ก็เหมือนกัน 112ก็เป็นเห็นไหมครับ โอเคเนาะ น่าจะเคลียร์นะว่า พี่มันขึ้นว่าแลกเปลี่ยนไม่ได้อย่างนี้ ไม่สามารถแลกได้อย่างเงี้ยมันจะแลกเปลี่ยนได้ไหมมันจะสามารถ exchange ได้ไหมผมทำให้ดูแล้วนะครับผม ไอเรื่องซื้อขายเนี่ยมันชัดเจนแล้วมันเป็นแดงๆแบบนี้มันซื้อขายไม่ได้แล้วแต่ exchange เนี่ยผมมาตอบให้แล้วนะในคลิปนี้นะครับผม คือผมก็ปวดหัวกับ EA มากเลยนะไอตรงคำว่าไม่สามารถแลกได้เนี่ย คือแม่งแบบโหมีคนมาถามผมบ่อยมากเลยว่าแม่งยังไงกันแน่อะไรเงี้ย คือผมก็บอกไปหลายรอบแล้วแหละว่ามัน exchange ได้ว่ามัน exchange ได้มันแลกเปลี่ยนได้ ผมพูดตั้งแต่ตอนนั้นแหละ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีใครเชื่อผมเนาะจนผมต้องมาทำคลิปนี้ให้ดูอะทีนี้เชื่อผมได้แล้วนะ ถูกต้องไหมเพราะผมกดให้ดูแล้วนะครับผมลงทุนแลก111เลยนะเนี่ย จริงๆผมอยากจะแลก112ด้วยซ้ำเนี่ยเป็นซัมบอตต้าอะไรเงี้ย ผมต้องมาแลก111ให้ดูก่อนเนี่ย เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยเพื่อที่จะได้รู้คำตอบไปด้วยกันนะครับ จะได้เคลียร์ๆไปเลยนะครับผม อ๋อผมจะเติม part เล็กทุก part นี่หว่า ผมแลก111ได้ตัวหนึ่งกับไปแลก112ตัวหนึ่งก็ได้นี่หว่าพอแต้มผมพอนะ ผมจะได้แต้มจาก part เล็กเพิ่มอีก300ถูกป่ะ แล้วเดิมๆก็ได้ตั้ง980ก็กลายเป็น เท่าไหร่1,280มันพอนี่หว่า ถ้าผมจะเอา112ก็เดี๋ยวตัวต่อไปผมคงมาแลก112เลยมั้งอาจจะเป็นซัมบอตต้านะครับ หรือว่าจะเป็น111อีก3ตัวดีวะ กลายเป็น111 4ตัวไปเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม ใครจะแลกยังไงก็แล้วแต่คนนะ <laughs> แต่ของผม ก็มาทำให้ดูแล้วว่า ไขข้อข้องใจของหลายๆคนนะว่ายังไงกันแน่เอาไป exchange เอาไปแลกเปลี่ยนได้หรือเปล่านะสำหรับ111ซึ่งมันได้นะผมก็สรุปให้ฟัง โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ให้ทำคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับเกม FIFA MOBILE อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม โดเนทนะครับ หรือ Super Thanks ก็ได้นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม การกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือในไลฟ์สตรีมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย